ภรรยาขอหย่า ไม่ขอทนอยู่เป็นเงาใคร บ้านเขตต์ ฐานทัพหลังแต่งชีวิตคู่ สิบ ปี แยกห้องนอน ก่อนแจงเรื่องหย่าแม่ของลูก เขตต์ ฐานทัพควงภรรยาแนทไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมเปิดใจว่าก่อนจะมาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างทุกวันนี้ ฝ่ายชายมีผู้หญิงคุยด้วยหลายคน ขนาดตอนตกลงจะแต่งงานกันแล้วก็ยังมีตอนนั้นผู้หญิงโพสต์ไม่เห็นหน้า มีแต่ภาพจับมือ เราก็จำได้ว่าแฟนเรามือเป็นยังไง แนทกล่าวอย่างไรก็ดี หลังแต่งแล้วไม่มีปัญหานี้อีก ทั้งนี้เขตกล่าวว่าในความเห็นตน ผู้ชายกับความเจ้าชู้เป็นเรื่องปกติ เขาเองทุกวันนี้ก็ยังชอบมองผู้หญิงสวย แต่รู้ตัวว่ามีลูกมีภรรยาแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากการมองเมื่อพิธีกรถามถึงเรื่องที่มีข่าวว่าช่วงที่คบกันใหม่ๆ มีหลายคนทายว่าจะไม่รอดสามเดือน ทั้งคู่ก็ยิ้มแล้วว่าเป็นเรื่องจริง แต่ก็ไม่ได้สนใจและไม่โกรธ เพราะคนที่พูดเป็นคนนอกไม่รู้รายละเอียด เขตยังบอกด้วยว่าสิ่งที่คนนอกไม่รู้ คือตนประทับใจแนทมากตั้งแต่เจอกันครั้งแรก ขณะที่แนทบอกว่าเธอก็รู้สึกเช่นกันอย่างไรก็ตามยอมรับว่าที่ผ่านมาทะเลาะกันหลายครั้งจากเรื่องหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตคู่จิ้น อันนี้เป็นทางแนทมากกว่า พี่เขตเขาไม่ได้อะไรหรอก แนทบอกแล้วว่านี่เป็นปัญหาของคนที่มีแฟนเป็นดารา มันจะหลีกหนีไม่ได้ ทุกอย่างมันเห็นในสื่ออยู่ทั่วไป ไปไหนไม่ได้ แนทก็นอย เพราะเป็นคนคิดมาก เคยมีครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคุยกันได้ไม่ถึงเดือนพี่เขตเคยบอกแนทว่าไม่มีวันที่จะรักแนทได้มากกว่า เรื่องนี้เขตอธิบายว่าที่พูดเช่นนั้น เพราะเขาเห็นว่าคนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ความประทับใจและความทรงจำของคนคนหนึ่งมันจะคงอยู่ตลอดไป นี่คือสิ่งใหม่ที่เข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องได้เรียนรู้ใหม่ เริ่มต้นใหม่ วันหนึ่งมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ณ เวลานั้นที่พูดคำนี้ออกไป แต่ว่าวันนี้ตอบเลยว่าผมตัดสินใจไม่ผิด นอกจากเรื่องนี้ทั้งคู่ยังบอกว่าเคยทะเลาะกันถึงขั้นภรรยาจะขอหย่า โดยเขตเล่าว่าคืนหนึ่งที่ทะเลาะกัน เขาก็แยกไปนอนห้องอื่น แต่ภายหลังเกิดเปลี่ยนใจย้ายกลับไปนอนในที่เดิม ซึ่งปกติเวลานอนเขาจะล็อกห้อง วันนั้นพอเข้าห้องได้ก็ล็อก ตีห้ารู้สึกตัว หันมากอดจะง้อ เฮ้ยเมียหายเปิดประตูลงไปข้างล่าง เมียนอนตรงโซฟา ซึ่งผมไม่รู้เลย ตอนเข้าไปไม่ได้เปิดไฟ ก็นึกว่าเขานอนอยู่ในห้องแล้ว ขณะที่แนทบอก ตอนที่เขตล็อกห้อง ตนยังอยู่ข้างนอก และรู้สึกเสียใจมาก แนทเคยพูดกับพี่เขตว่า คนรักกันเขาจะไม่ทำร้ายกันโดยตั้งใจ ไม่ว่าจะร่างกายจิตใจหรืออะไรก็ตาม แต่นี่เป็นการทำร้ายกันอย่างรุนแรงมาก ครั้นเมื่อพิธีกรถามว่าทำไมถึงไม่เคาะเรียก เธอก็ว่าเคาะไม่ได้ เพราะตอนนั้นดราม่าอยู่ จากนั้นก็หัวเราะ ถึงตอนนี้ทั้งคู่บอกว่าไม่ค่อยได้ทะเลาะกันแล้ว ถ้ามีก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ทั้งนี้เขตบอกว่าสำหรับเขาเคล็ดลับในการอยู่ด้วยกันก็คือ ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ขณะที่แนทบอกว่าเธอพยายามจะทำตัวเองให้เป็นบ้านของเขา ถ้าเราเป็นบ้านที่เขาอยู่แล้วมีความสุข เขาก็กลับบ้าน คุณไม่ต้องไปวิ่งตาม ไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใคร เพราะสุดท้ายเขาจะกลับมาอยู่กับคุณเอง